สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำเอกสแนปนะครับวันนี้ก็เจอกันนอกสถานที่อีกแล้วนะฮะก็วันนี้นะครับขับรถออกไปธุระข้างนอกนะฮะแล้วก็อย่างที่เคยบอกหลายๆคลิปนะฮะว่าทำทุกที่ให้เป็น location นะฮะแล้วก็วันนี้เนี่ยพิเศษตรงที่ผมใช้กล้องมือถือนะฮะเพราะว่าวันนี้ไม่ได้เอากล้องติดรถไปด้วยนะฮะแล้วก็คิดว่าเอ้ยลองเอามือถือไปถ่ายดีกว่านะครับก็ถ่ายมาจาก iPhone 14 Pro นะฮะโดยการใช้ไฟล์ RAW นะครับก็เป็น ProRAW ของ Apple นะฮะซึ่งตอนมาทำคลิปเนี่ยยังไม่ได้เปิดภาพดูนะฮะไม่รู้ว่าเอ้ยไฟล์ RAW ของ Apple เนี่ยมันจะดีขนาดไหนนะครับเพราะว่ามีหลายๆคนบอกว่าเอ้ย 48 ล้านไฟล์ RAW ของ Apple เนี่ยมันดีมากๆนะฮะแล้วก็ในส่วนของ location วันนี้ฮะต้องบอกเลยว่าร้อนนะฮะร้อนมากทีเดียวแต่ร้อนเพราะอะไรไปดูกันครับ ก็นี่แหละฮะเหตุผลที่ร้อนก็เพราะเข้าวัดนั่นเองนะฮะ <laughs> ก็ต้องบอกว่าโอ้โฮร้อนเลยทีเดียวนะฮะไม่ใช่ว่าเข้าวัดแล้วร้อนนะครับแต่ว่าแดดเนี่ยร้อนทีเดียวเพราะว่าตอนที่ไปถ่ายเนี่ยก็เป็นช่วงเช้านะครับเวลาประมาณ9โมงกว่าๆนะครับแดดก็เปรี้ยงๆแบบนี้นะฮะก็กดด้วยไฟล์ RAW ของ Apple นะฮะก็เดี๋ยวดูว่าไฟล์ของเขาเป็นยังไงบ้างวันนี้คงไม่ได้ลง detail ว่ามุมถ่ายยังไงอะไรยังไงนะเพราะว่าตั้งใจเอาไฟล์ RAW มาให้ดูว่าไฟล์ RAW ของ Apple iPhone 14 Pro เนี่ยดึงได้เยอะหรือเปล่านะครับแล้วก็สามารถจัดการ process ออกมาพอถ่ายออกมาแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงเก็บ detail ได้ดีไหมอะไรแบบนี้นะไปดูกันเลยครับ นี่ก็เป็นภาพที่ถูก process ออกมาจากผมนะฮะก็คือแต่งด้วย Lightroom นะครับก็เป็นที่เรียบร้อยออกมาแบบนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าไฟล์ RAW ของ Apple นะครับจริงๆแล้วคุณภาพไฟล์เนี่ยก็ค่อนข้างดีทีเดียวเลยนะฮะเก็บ detail มาได้ดีเหมือนกันนะฮะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แบบโอเคใช้ได้เอามาทำต่อได้พอสมควรนะครับก็ตรงนี้เนี่ยอาจจะปรับไปในโทนที่มันสดใสสักเล็กน้อยนะฮะไม่ได้แต่งอะไรเยอะมากเท่าไหร่นะครับก็ปรับแสงสว่างให้มันพอดีพอเหมาะนะฮะแล้วก็เน้นไปในโทนที่มันสดใสแล้วก็ลดความแข็งของภาพลงนิดนึงนะเพราะว่ารู้สึกว่าไฟล์ RAW ที่ได้มาจาก Apple เนี่ยมันค่อนข้างจะแข็งเล็กน้อยนะฮะก็ปรับให้ภาพมันดู soft ลงเล็กน้อยนะครับก็ได้ภาพออกมาประมาณนี้นะฮะนี่คือไฟล์ RAW ของ Apple นะฮะ iPhone 14 Pro นะครับก็ออกมาประมาณนี้เลยนะฮะแล้วก็ถามว่าขุดออกมาได้ดีไหมก็ดีพอสมควรนะฮะสามารถปรับได้เยอะพอสมควรนะครับไม่เละนะถ้าเป็นไฟล์ RAW ของโทรศัพท์มือถือที่มันไม่ค่อยดีเนี่ยอาจจะปรับอะไรได้ไม่เยอะนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยถือว่าโอเคปรับได้พอสมควรนะฮะก็ถือว่าออกมาน่าพอใจเลยนะฮะแล้วก็จะบอกว่าการเก็บ detail ของไฟล์ของเขาเนี่ยก็เก็บมาได้ดีแล้วก็ครบหมดนะฮะแต่ว่าอาจจะดูแข็งไปนิดนึงนะฮะแล้วก็ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะฮะ ถ้ามองผ่านๆก็ถือว่าโอเคครับอ่ะคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะฮะ ขอไม่ลงไปใน detail ของ ProRAW ของ Apple นะฮะ เพราะว่าถ้าพูดกันเนี่ยมันค่อนข้างจะยาวเลยนะครับ แล้วก็อาจจะไม่ใช้ศัพท์อะไรเยอะแยะนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะวุ่นวายเนาะ เรามาดูผลสรุปของภาพเลยดีกว่าว่าภาพที่ process ออกมาแล้วมันเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าถ้าลง detail เยอะเนี่ยมันค่อนข้างน่าเบื่อนะฮะ ก็เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะคร่าวๆนะฮะอ่ะลองดูภาพดูครับ